ใครที่ปวดฟัน ฟันโยก ฟันคลอน เหงือกร่น ฟังผมเลยครับ ใช้สิ่งนี้อยู่เป็นประจำ หายแน่นอน และยังป้องกันได้อีกต่างหากนะครับ หอมแดงแก้ปวดฟัน ฟันโยก ฟันคลอน เหงือกร่นได้จริงหรือ สวัสดีครับทุกท่าน เลฟจีช่องวิถีไทย p.channel นะครับ ในวันนี้ผมจะมาแนะนำนะครับ ถ้าใครปวดฟัน ฟันโยก ฟันคลอน หรือเหงือกร่นนะครับ เราเพียงใช้สิ่งนี้กันเลยครับ นี่ครับ หอมแดงนะครับ แก้และป้องกันเหงือกร่น ฟันโยก ฟันคลอน และปวดฟันได้ดีมาก เดี๋ยวตามมาดูนะครับ วิธีการใช้หอมแดงของในครัวแบบนี้ แก้ปัญหานี้ได้แน่นอนเลยครับ ขั้นตอนแรกเราจะเตรียมน้ำอุ่นใส่แก้วเลยครับ และใช้เกลือป่นประมาณ 1 ช้อนชา เทลงไปรวมกับน้ำอุ่นเลยครับ และเราจะใช้หอมแดงที่ปอกเปลือกออกแล้วแบบนี้ครับ นำมาทุบพอแหลก แล้วนำใส่แก้ว ลงไปรวมกับน้ำอุ่นและเกลือป่นกันเลยครับ แล้วเราคนส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันอีกที เราจะใช้เป็นน้ำอุ่น น้ำเย็นและน้ำร้อนใช้ไม่ได้นะครับ วิธีการใช้แก้ปวดฟัน ฟันโยก ฟันคลอน และเหงือกร่นนะครับ เราจะทำแบบนี้กันเลยครับ เราจะนำน้ำตัวนี้นะครับ มาทำการอม เราจะอมน้ำนานขนาดไหน เราจะอมน้ำนะครับ ประมาณ 1 นาที แล้วเราบ้วนทิ้งเลยครับ ถ้าใครปวดฟัน ฟันโยก ฟันคลอน หรือเหงือกร่นนะครับ เราลองอมนะครับ ตอนช่วงเช้า หลังจากที่เรานะครับ แปรงฟันเสร็จเรียบร้อยแล้ว อาการปวดฟัน ฟันโยก ฟันคลอนนะครับ หรือเหงือกร่น จะหายอย่างไว ไม่เกิน 14 วันหรือครึ่งเดือนนะครับ เหงือกร่น ฟันโยก ฟันคลอนนะครับ หายแน่นอน แต่สำหรับปวดฟันนะครับ เราอมเพียงครั้งสองครั้งนะครับ อาการปวดฟันจะหายทันทีเลยครับ และคลิปนี้ผมว่าทุกท่านจะได้รับประโยชน์นะครับ ถ้าใครฟันโยก ฟันคลอน ปวดฟัน หรือเหงือกร่นนะครับ ลองทำน้ำตัวนี้อมได้เลยครับ อมเป็นประจำ เหงือกจะไม่ร่น ไม่มีฟันคลอน และฟันโยกอีกต่อไป แต่สำหรับคนที่ปวดฟันนะครับ อมเพียงครั้งสองครั้ง อาการปวดฟันจะหายในทันทีเลยครับ และคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ เพื่อทุกท่านจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆจากทางช่องวิถีไทย p.channel นะครับ จะนำเสนอสิ่งดีๆและได้ประโยชน์อยู่เป็นประจำเลยครับ แต่ก่อนที่จะจบคลิปนี้นะครับ ผมให้ทุกท่านนะครับ แชร์คลิปนี้ไปได้เลยครับ ถ้าใครฟันโยก ฟันคลอน ปวดฟันนะครับ หรือเหงือกร่นนะครับ ลองแชร์ดูได้ครับ คลิปนี้มีประโยชน์มากนี่ครับ ใช้ได้ผลจริง